แม่แพรวแฮปปี้มาละจ้า พี่น้อง พาพี่น้องมาอยู่ในสวนคือเก่าละจ้า วันนี้เรามาทำอะไรอ๋อย
ตัดใบตองจ้า
เออ เราจะมาตัดใบตอง เก็บใบตองค่ะ สอยใบตองไปขาย กิโลละจักบาทก็อ๋อย
20 บาท
โอ้ย คนไทยก็ว่า 20 บาทเด้อพี่น้อง กิโลละ 20 บาท กิโลละ 20 บาทจ้ะ วันนี้เราต้องเอากิโล
50
50 โล ห้าสองเป็น 10
แบ่งกัน
สองห้าเป็น 10 1,000 เหรอ
จ้า
1,000 1,000 บาท โอ้ เฮ็ดงานซอยกันสามคน พี่ได้ 400 เหรอ
โอ้ย อีก 100 ให้ค่าใบตองก็เถอะค่ะ โอ้
แล้วแต่จะให้ ให้เท่าไหร่ก็เอา ไม่ได้ว่าหรอก
หลบจ้า เดี๋ยวจะโดนหัวนะจ๊ะ
ไป เก็บใบตองซอยกันค่ะพี่น้อง น้องออยเป็นคนสอย นี่ เราก็เป็นคนเก็บ 50 โล อันไหนแตกๆ หลายก็บ่เอา อันบ่ออย ไทยกับอยู่กับลาวหลายก็รู้เรื่องละ เมื่อวานนี่พากันกินอ่อมมัน นี่ก็ก้อยหอย
ที่แต่ที่หอยก้อยหอย มันไม่ได้ท้องเสียนะ มันกินเยอะจัดมั้ง
ท้องผู้ดีไง กินนิดกินหน่อยก็
ไม่ใช่ท้องเสีย เพราะว่ากินเยอะเกินอะ เข้าใจปะ เรากินเกิน
คนผู้ดีตางามเด้เพิ่นน่ะ กินนิดเดียวเพิ่นก็ขี้แตกเพิ่นว่า บ่ได้ท้องเสียแต่ว่าขี้แตกกัน
ไม่ได้ขี้แตกแบบว่า
ลุงเปียกสัตว์เอาไว้แบบนี้เลย
ลุงเปียกแซ่บหลาย ลุงเปียกบ่ค่อยถนัด แต่ว่าเห็นหมู่กินหลายนะ มีเพื่อนกินเยอะมันอร่อยไง มีหมู่กินหลายเพิ่นก็แซ่บหลายเนาะ อันนั้นบ่ได้ บ่ได้เบิดมัน โอ้ ได้อยู่อันนั้น อันนี้ไม่ได้ ใส่แขนยาวกับบ่ใส่ได้สุ
ไม่ใส่ ครีมกันแดด
แหม ครีมกันแดดรุ่นไหนวะ
โอ้ย หนูใช้นิเวีย SPF 50 มันรำคาญ
เหนื่อยแล้วนี่ ชักให้ทันเถอะแกน่ะ
แล้วลืมเอามาสองอันเนาะ
เปลี่ยนมือสอยพี่น้อง ป้าเป่าแล้วสอย น้องออยเป็น อันนั้นไปสอยตอง เขาอันนั้นเอาใบตองลงมาแล้ว เขาก็สิมาสอยใบตอง แล้วก็สิเรียง แล้วก็เป็นมัดส่งแม่ค้าค่ะพี่น้อง โลละ 20 บาทจ้า โลละ 20 บาท เฮ็ดงานในสวนเย็นสบาย บรรยากาศดี ป้าเป้าแล้วก็สอยออก ภาษาอีสานว่า สอยใบตองนี่เนี่ย อ๋อย ภาษากลางว่าริดใบตองกันบ่ เออ
ต้องปลายๆ ต้องพี่ต้องค่อย
น้องออยก็เป็นคนเลี้ยง สู้ๆนะอ๋อย
เคยทำแต่ฉันดูฉันก็รู้แล้วนะ
คน
นี่
เก่งคนมา
โลละ 20 บาทเด้อค่ะพี่น้อง ว่าแม่นนั่นถูกๆเด้นี่ มื้อนี้อะไรก็ 50 โล 50 โลกับพันละ ได้เงินให้ลูกละ 300 ก็ไว้ใส่จัก 100 หนึ่ง ที่เหลือโอนให้ลูก 200 มันนี่วิธีการม้วนใบตองนี่ เออ มืออาชีพแล้วเสียที่เบิ่ง แล้วเอาขึ้นทีละหน่อยใช่ไหม เอาขึ้นทีละหน่อย เออ เออ ทางนั้นมา เอาขึ้นทีละหน่อยอย่างนี้ นี่
ซื้อเล้งกระดูกหมูมาต้ม
เข้าเลยว่ะ
เข้าปะ เหมือนกันปะล่ะ
คมไหม
เหมือนไหม
เข้ากว่าไหม
มันคมกว่า มีดคมกว่า
ตอนออกมาก็ต้องรับทุกขนนะ ทุกถุงอะ ปกติก็ถ้าไม่ทันก็ใช้ผัว
ว่า
อันนี้ไม่ได้ใช้ผัว เมื่อคืนมากินเหล้ายันเที่ยง 5 ทุ่ม
ว่ากินกับใคร
กินกับน้องเขย กับน้องเขยก็มา
โอ้ย นั่นน่ะเหรอ หลานเขย โอ้ น้องแฟนไอ้อ้อม
เออ
อ๋อ
เห็นปะ
ไม่เห็น ไม่เห็น
เดี๋ยววันหลังก็เห็น อิสลาม นิสัยดี ขยัน กลางวันทำงานบริษัท กลางคืนไปร้องเพลงร้านอาหาร
ว่า
ลูกเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ
จังหวัดอะไร
เป็นคนนนท์ละมั้ง แต่มันอิสลาม มันอยู่ตรงไอ้นี่เอง อะไรวะ
เสร็จเรียบร้อย
เอาสั้น
5 โลได้ไหม
เฮ้ย 7 โลได้มั้ง
นี่วัน 7 โล แต่เอาเราเอา 50 โล
เอากิโลไป เอากิโลชั่งเลยปะ เดี๋ยวขนไปบ้าน ไปชั่งบ้าน
เออ ไปชั่งที่บ้าน เอาไว้ที่ร่มก่อน
ได้ 6 7 7 โลได้
ไว้ที่ร่มก่อน
ผู้บอกว่าโลเขาผ่าตัดไปที่
ได้สองมัดมั้ง เดี๋ยวไปตัดในป่า ไปไหนแล้วเมื่อกี้ที่ขอไว้อันหนึ่งอะ
อะไร
เอานี่ก็ได้มา ขออันดีๆไงไว้ทำใบหน้า มันจะไม่เละเทะไง
เพราะว่าม้วนแล้วมันจะอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะ
ม้วนมันจะไม่ มันไม่ขาด
เออ มันจะอยู่
ถ้าใบมันขาด มันจะอ่อนลงนะ
ระดับมืออาชีพแล้วเฮ็ด ไอ้ออยพาพี่ทำ
ตกลงตะเปียกให้ไปซักของปะ แต่ไปซักของมันเหนื่อย หนูประมาณ 40
<laughs> เฮ้ย เมื่อย ฮ้อน แดดฮ้อน แต่ก็เย็นดีอยู่นี่ บรรยากาศอยู่ในสวน ได้สองมัด ประมาณมัดละจักโลนี่อ๋อย
มัด 14 15 โลได้ป่ะ
ประมาณ 14 15 โล เดี๋ยวต้องไปชั่งซะก่อน
แม่จะไล่ออกจากบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปชั่งเบิ่งซะก่อน เดี๋ยวจะไปเอาสวนพู้น พี่น้องจะไปเอาสวนพู้น มันมีหลายสวน แกไปทำงาน แกออกเวรมา
นี่ไง
เฮาได้สองมัดแล้ว แล้วเฮาก็สิไปชั่งเบิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเอาสวนอยู่พู้น อันนี้จะเอาไปชั่งแล้วเอากลับบ้านก่อน อ่ะ มา อ๋อย แบกไป อ่ะ
ผัวหนูเหมือนกัน
ไปเอาใส่รถ
ไปรีบไปแดดร้อน
ไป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 เดี๋ยวค่อยโทรมาเด้อ
ผัวหนูเหมือนกัน
เข้ามาสวนที่สองแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ไป18 โล 11 โล มัดนั้นก็ตีไป10 โลใช่ไหม11 โลครึ่ง
12 โล
12 โลเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ก็แถมแถมไม่เข้าไปใช่ไหม
แถมเขาไปมั่ง
หยวนๆไปมั่ง
อืมยวนยวนๆไปมั่ง
อันไหนแบบ
18
ไปไปเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องไปไรแล้ว
อืมเอา
ไล่อัน
เร็วๆอ๋อยอย่าอู้อ๋อยอย่าอู้เร็ว
ไล่อันเต็มๆไปแล้วก็แล้ว
ๆรีบทำอ๋อย
ข้าวห่อหมก
เพิ่นนำไปเฮ็ดอันยังเกาะข้าวหมาก
จ้า
เออเพิ่นนำไปเฮ็ดข้าวหมาก ป้านิงกับลุงเปียกเราเป็นตัดเอาใบทางมะพร้าวละ
ข้าวหมากเจ้านี้อร่อยที่สุดในโลก
เออข้าวหมากเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่อำเภอบางใหญ่เขาขายอยู่แถวไหน
ปากเกร็ดจ้า
เขาขายปากเกร็ด
ขายขึ้นห้าง
ขายขึ้นห้างน้ำด้วยค่ะพี่น้อง เขาชื่ออะไร
ชื่อตาชาญ
ตาชาญผัวตาชาญ
ตาชาญจะไม่รู้ว่าข้าวหมากเขายี่ห้ออะไรวะ
แต่เราไม่รู้ว่าข้าวหมากเขายี่ห้ออะไร
แต่เป็นข้าวหมากห่อ แบบโบราณ
เขาห่อแบบโบราณคือ
ใช่ห่อใบตอง
ผู้ใดได้กินก็ว่าคือแซ่บอะ
อร่อย
เมื่อวานนี่เพิ่นเมื่อวานหรือวันก่อนเพิ่นเอาไปกิโลนะ
50เหรอ
50 โล40
40
โล เมื่อวานก่อน40 โล วันนี้เอาอีกแล้ว
เมื่อก่อนตัดถี่กว่านี้อีกนะเดี๋ยวนี้แกยังไม่ค่อยไหว
บอก แกขายดี แต่แกทำไม่ค่อยไหว เอาเท่าที่ไหว
ตอนนี้ลูกเขามาทำไงก็เริ่มจะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ลูกเขามาทำช่วย เขาก็เลยเริ่มเริ่ม
ไม่ลูกเขามาทำแทนแบบว่าส่งกิจการให้ลูกอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเป็นสูตรของแม่
ใช่สูตรของแม่ของพ่อ
อ๋อ พ่อเขาเป็นคนมาเอาใบตองไปเอามาเอาใบทางใบมะพร้าว แล้วลูกเป็นคนทำ เป็นสูตรของแม่ช่วยกันทำ คือเฮาเลยล่ะพี่น้องซอยกันเฮ็ดซอยกันทำ ซอยกันใช้เงิน
ใช้เงินใครใช้เงินมัน
จะใช้เงินใครใช้เงินมัน เย็นนี้ก็มากินส้มตำเหมือนเดิม
ขี้แตก
<laughs> กินตำบักหุ่งว่าแม่นั่นสามเวลาเช้าเที่ยงแลง
เย็นหนิงก็ไม่กินข้าวเหรอวันนี้ไปแล้ว
ไม่รู้เขา
สาวโมน
แกชอบไปตอนร้อนๆอย่างเงี้ย ตะวันตรงหัวเขา เห็ดเน่า
เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือเมืองนนท์ดิ
กินได้
บ่ได้ พี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ มันกินได้อยู่ใส่ละ
อ้าวผัวหนูเข้าบ้านไปแล้วหรือยังไม่เข้าวะ
กินบ่ได้
ก็ไม่เห็นวะ
ต้องหาไปหาข้าวเขากินบ่
ไม่หาแล้ว ทำไว้แล้วก่อนออกมา
บอก อย่าลืมบอกเขาซื้อข้าวสวยมาบอก
ซื้อมาให้แล้วให้ยายเพนเอาเข้าไปไว้ในสำรับแล้ว
อ๋อ ขาดอีก 5 โล ขาดอีก 5 โล 5 โลก็สัก 10 20 ใบ 20 ทาง ว่างั้น ขาดอีก 5 โล เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร แต่เราจะไม่ทำให้ขาด นี่ ของในสวนพี่น้องเอ้ย เก็บขาย แต่ว่าบ่ค้าน พอแล้วอะ หลายแล้วอะ อ่ะ พอละ มาที่ซอยเอาใบมัน ไป เสร็จละพี่น้องเอ้ย แล้วละ ได้
เอาแล้วบอกมีดหน่อยเธออะ เอามาแล้ว
เอามาแล้วบอกมีดหน่อย
เอามาแล้ว มีดสามเหลี่ยมอยู่นู่น
ไป
เห็นไหม เราหากินได้ก่อนทีนี้ เสร็จแล้วโทรไปยก เออ เสร็จแล้วจ้า 300
นี่ไง
เห็นไหม
ของเราเสร็จแล้วนี่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาซาเล้งมาใส่ อันนั้นเอาขึ้นมา
อันนี้ 11
เอาขึ้นมา เออ
อันนี้เกือบ 12 โลอ่ะ แต่ที่เขา 11 โล ไปเลยอีกมัดหนึ่งให้พี่เป้าเอาขึ้นนะ
เออ ไป
เดี๋ยวไปเอาเลย
ไป ขึ้น ก็ไป ไปเลยอีกมัดหนึ่งอยู่ตรงนู้น ไป เออ ฮ้อนละ เที่ยงครึ่งละ ฮ้อนละ มัดหนึ่ง ได้ ได้ ได้
โอ้ย เรามาสักไกลเชียว
เออ
อะไรเนี่ย
มันลืมไง มันหลงทางไง มันลืม เออ ไปก่อนรถแกน่ะ ไปแล้ว อ๋อยไปละ เออ ฮ้อน นี่ นี่ ไป